ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ไม่หมูนะครับ งานนี้ ค่อนข้างที่จะ รกนะครับผม มาดูจากสภาพ อ่าบิ่งนานะครับ รอยหวานไปแล้วนะครับนี่ แต่ว่าหญ้า ขึ้นเอ่อรกนะครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนานนะครับผม ไอ้เจ้าของนาก็เลยปั่นโลกออก แล้วก็ หว่านใหม่เลยนะครับ ทีมงานของตาอ้วนนะครับ
หัวไปไหนมา มันมาดูมุ่นป่า
ไหนมุนป่าตรงไหน มุนไปแล้ว
มุ่นป่ามาแต่เช้าแล้ว
<laughs>
ป่าไปนู่นไปนู่น ใส่ต้องไถเอาเนี่ยที่ปั่นไม่ได้แล้ว
เออหญ้ามันลอยไง
โอ้โหเลย
อาจจะต้องไถเอา โอ้หมากัดไหมเนี่ย นี่นะครับ ทำอะไรพักกินข้าววะ โอ้ ปั่นไม่ลงเลยเนี่ย แข็งด้วยใบก็หมด โอ้นี่นะครับผมมาสภาพนะครับ ดูจากผลงานนะครับไม่ลงเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องไถแล้วนะครับ เพราะว่าบิ่งนี้ รกจัดนะครับ รกกว่าบิ่งนี้อีกนะครับเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็รอยปั่นไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองอ่าดู ตาอ้วนนะครับหรือเจ้าของรถนะว่าจะว่ายังไงนะครับจะ ไถหรือว่าจะปั่นต่อนะครับ เพราะว่าใบโรตารี่นี่มันก็ หมดแล้วนะครับนี่คันของ ที่ตะเกินขับก็ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยคันนี้หมดแล้วนะครับใบมันเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะลอง ปั่นดูก่อนนะครับผม ถ้าไม่ลงจริงๆก็ต้องไถนะครับ แม่ดู พวกหญ้าไปพันเอ่อ โรตารี่นะครับเนี่ย ก็พอไปได้นะจะเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> บุกป่าไปแล้ว <laughs> ถึงจะปั่นได้แต่ก็ ปั่นไปงั้นๆแหละครับไม่ละเอียดนะเนี่ยดูดิ ผมว่าให้แนะนำไถเอาดีกว่านะครับแบบนี้ ไถน้ำไปเลยนะครับ ก็ไร่ละสองร้อยเหมือนกันนะครับ ปั่นก็สองร้อยถ้าไถก็สองร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าไถ ถ้าไถมาแล้วก็ถ้าย่ำนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ทางที่ดีต้องให้ไถรอบนึงแล้วก็ ปั่นอีกรอบนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ด้วยนะครับนี่รอยปั่นมาแล้วนะครับ ปั่นเสร็จไปมาตอนเช้านะครับแต่ว่า ผลงานก็ออกมาไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับผม โอเคเนาะ ต้องรอติดตามสักพักนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องกิน ของง่ายๆก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอันลกนั้น ต้อง ต้องลองดูก่อนนะว่าไหวหรือไม่ไหวนะครับ อาจจะสุดท้ายนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงก็ต้องวิ่งกลับไป เปลี่ยนผานนะครับผม ขนาดนี้ก็ จะไม่รอดแล้วนะเนี่ย ลกทุกดิ่งนะครับนี่อันนี้ก็ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ ลกเยอะกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้ก็รอยปั่นมาแล้วคนปั่นนี้บอกว่า มุ่นป่าตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแวะมาดูตาอ้วนกันบ้างนะครับ ตาอ้วนว่าไงเนี่ย ตาอ้วนบอกว่านรกชัดๆ
มาไว
<laughs> ใช่ไหมนรกชัดๆใช่ไหมเนี่ย ใช่นรกไหม
ฮะ
ใช่นรกไหมเนี่ย
โอ้โห ยิ่งก็นาตะเวนอีก
<laughs> ยิงกว่านาปตาผมอีกนะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันไม่โอบล้อก็จะไม่ง่ายกว่าเหรอ นี่นะครับใบ จอบหมุนก็ เหลือประมาณนี้นะครับผมคมปิดเลยนะ คันนั้นเปลี่ยนหรือยัง คันของตะเกินนะเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนใบยัง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ๋ออ๋อเปลี่ยนแล้วนะเหลือแต่คันนี้
อันนี้รอเจ็ดขาว
อ๋อหมดคราว
เปลี่ยน มันยังไม่มันไม่หวิดแต่มันบาง
อ๋อ โอ้รอบสองก็ ยังพอไหวนะครับ ยังพอได้นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเขาก็จะปั่นแค่รอบเดียวนะครับ ถ้า สองรอบนั้นอาจจะต้อง มีบวกเพิ่มไปนะครับผมก็แล้วแต่ ตกลงกันเอานะครับ สำหรับเจ้าของรถกับเจ้าของนานะครับ เป็นอะไร อ๋อน่าจะ ลงลึกไปหรือเปล่านะครับ อ๋อถ้าเป็น รุ่นใหญ่ขึ้นก็ ค่อยปั่นดีขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้รุ่นตาอ้วนขับก็ห้าศูนย์เนาะตาตะเกินขับก็สี่ศูนย์นะครับ นะก็ละไอลอยก็ ผิดกันเยอะนะครับผม ถ้าเป็นสามหกหรือว่าสามสี่นี่อาจจะลำบากกว่านี้นะครับ อ่าย้ายวิ่งใหม่นะครับ วิ่งนี้ก็รก เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ค่อย จะหนาเหมือนวิ่งนี้นะครับเนี่ย อ่าแบบนี้ต้องเจอพวก ตีนตะขาบเนาะเอาอยู่แน่นอนนะครับ รกๆแบบนี้เนาะเพราะว่ากำลังม้าของเขา เยอะนะครับ ปั่นลงไปเนี่ย แล้วก็ได้ใบแท็ก ที่เป็นเหล็กด้วยเนาะก็ ผมว่า สำหรับนาโลกนี่ผมว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าราคาต้นทุนนั้นก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อาจจะล้านหรือล้านปลายหรือว่าสองล้านนะครับถ้าไม่ถ้าเป็นตู้แอร์นะครับผม แต่ว่าก็จะต้องมีอ่าเทรลเลอร์เนาะตามมาอีก หลายอย่างนะครับต้นทุนก็อาจจะสูงนะครับผม อาจจะต่างจากพวกนี้นะพวกนี้ก็สามารถที่ว่าจะ อ่าอเนกประสงค์เนาะทำงานได้หลายอย่างนะครับ สามารถไถได้พรวนได้นะครับ ก็ดันดินก็ได้นะครับ สามารถอัดฟาง อ่า อีกหลายๆอย่างนะครับเยอะแยะเลยครับอุปกรณ์ของเขานะ อ่ะโอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องวิ่งไปเปลี่ยนฐานนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่า มันเอาได้แกคงปั่นไปแล้วล่ะครับเนี่ย วิ่งไปเปลี่ยนฐานมาไถ อ่าทีเดียวก็จบนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ